เกษตรกรผู้ปลูกข้าวรับไร่ละ 1,000 บาท เริ่มโอนวันนี้วันที่ 13 ธันวาคม พ.ศ. 2564 สวัสดีทุกท่านครับ สำหรับวันนี้เป็นการแจ้งข่าวดีสำหรับเกษตรกรผู้ปลูกข้าว ซึ่งได้รับมาตรการการช่วยเหลือจากรัฐบาล โดยข่าวจากเพจ Facebook สถานีข่าวกระทรวงการคลัง เมื่อวันที่ 12 ธันวาคม พ.ศ. 2564 แจ้งว่า ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส.พร้อมโอนเงินลดต้นทุนการผลิตและเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตข้าวไร่ละ 1,000 บาท ครัวเรือนละไม่เกิน 20 ไร่ จำนวน 20,000 บาท ตั้งแต่วันที่ 13 ถึงวันที่ 17 ธันวาคม พ.ศ. 2564 นี้ โดยมีเกษตรกรได้รับประโยชน์กว่า 4,450,000 ครัวเรือน วงเงินกว่า 53,000 ล้านบาท นายกษาปณ์เงินลวง รองผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส.เปิดเผยว่า ตามที่ธนาคารธกส.ได้รับมอบหมายให้ดำเนินมาตรการช่วยเหลือชาวนา ซึ่งจะได้รับการอนุมัติวงเงินงบประมาณเพิ่มเติมจากคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 30 พฤศจิกายน พ.ศ. 2564 และคณะกรรมการธนาคารธกส.ได้เห็นชอบกรอบการดำเนินงานเมื่อวันที่ 3 ธันวาคม พ.ศ. 2564 ซึ่งในส่วนของโครงการสนับสนุนค่าบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าวปีการผลิต พ.ศ. 2564-2565 เป็นอีกหนึ่งมาตรการที่จะเข้าไปช่วยเหลือและบรรเทาความเดือดร้อนของเกษตรกรจากภาระต้นทุนการผลิตที่สูงขึ้น รวมถึงเป็นการจูงใจให้เกษตรกรดูแลรักษาข้าวให้มีคุณภาพดี เพื่อที่จะมีโอกาสขายข้าวในราคาที่สูงและมีรายได้มากขึ้น โดยรัฐบาลสนับสนุนเงินให้เกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนผู้ปลูกข้าวปีการผลิต 2564 และ 2565 รอบที่ 1 กับกรมส่งเสริมการเกษตรกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ในอัตราไร่ละ 1,000 บาท สูงสุดไม่เกิน 20 ไร่ หรือไม่เกิน 20,000 บาทต่อครัวเรือน วงเงินงบประมาณจำนวน 53,871.84 ล้านบาท เป้าหมายเกษตรกรจำนวน 4.69 ล้านครัวเรือน โดยเริ่มโอนเงินเข้าบัญชีเกษตรกรโดยตรงระหว่างวันที่ 13-17 ธันวาคม พ.ศ. 2564 ทั้งนี้สำหรับภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคเหนือซึ่งเป็นกลุ่มใหญ่จะเริ่มโอนในวันที่ 14 ถึงวันที่ 17 ธันวาคม พ.ศ. 2564 โดยมีเกษตรกรได้รับเงินจำนวน 4,452,805 ครัวเรือน เป็นเงิน 51,988 ล้านบาท ทั้งนี้นะครับเกษตรกรสามารถตรวจสอบผลการโอนเงินได้ทางแอปพลิเคชันธกส. A-Mobile ตลอด 24 ชั่วโมง และจะมีข้อความแจ้งเตือนเงินเข้าบัญชีผ่าน LINE Official BAAC Family กรณีที่ลูกค้าสมัครใช้บริการ BAAC Connect รวมถึงสามารถเบิกถอนเงินสดผ่านตู้ ATM ของธนาคารธกส.ได้ทั่วประเทศ ครับก็ถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับเกษตรกรผู้ปลูกข้าวหรือชาวนาไทยของเรานั่นเองนะครับสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณทุกท่าน อย่าลืมกดติดตามหรือกด Subscribe เพื่อติดตามข่าวสารหรือความรู้ที่จะนำมาแจ้งให้แก่ทุกท่านทราบกันต่อไปนะครับ ขอขอบคุณทุกท่าน สวัสดีครับ